หอคอยโบราณที่มีความสูงกว่า ยี่สิบเก้า เมตร ในกรุงโรมของอิตาลีเกิดพังถล่มลงมาบางส่วนนะครับทำให้มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนครับ นี่เป็นภาพขณะที่หอคอยโบราณนะครับที่มีชื่อว่าตอเรเดคอนดีในกรุงโรมเมืองหลวงของอิตาลีที่มีความสูง ยี่สิบเก้า เมตรพังถล่มลงเป็นครั้งที่สองเมื่อวานนี้ทำให้มีฝุ่นและก็เศษซากกระจายไปทั่วบริเวณใกล้กับโคลอสเซียมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในกรุงโรมของอิตาลี การพังถล่มบางส่วนเป็นครั้งที่สองครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่หลังจากที่หอคอยดังกล่าวเพิ่งเกิดการพังถล่มบางส่วนไปไม่นานก่อนหน้านี้ ตามรายงานของสำนักข่าว เอ เอ็น เอส เอ ระบุว่ามีคนงานหนึ่งคนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บและยังเข้ารับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลขณะที่มีคนงานอีกสองคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย หอคอยความสูง ยี่สิบเก้า เมตรแห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบสาม เพื่อเป็นทรัพย์สินของครอบครัวสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สามกำลังอยู่ระหว่างการบูรณะหลังจากถูกทิ้งร้างมานานหลายปีซึ่งเจ้าหน้าที่ระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกปิดไม่ให้คนเดินเข้าใกล้ในช่วงดำเนินการซ่อมแซมโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินยังคงประเมินความมั่นคงของโครงสร้างนะครับหลังจากที่เกิดการพังถล่มบางส่วนลงมา
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ